มันมาจากไหน
ก็ไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา
พี่มาหาแพนเต้นกับพี่นะ
บางคนเขาก็เรียกเลเก้
เต้นกับพี่
บางคนเขาก็เรียกสกา
ปากกา
กระโดดทีเก้งทีขาเขาเรียกสกาหรือว่าเลเก้
ลำแพน พี่มาหาลำแพนเนี่ย
เฮ้ยนี่เป็นอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเก้บางคน
แพน เต้นกับกูไม่ได้ใช่ไหมเต้นกับกูไม่ได้ใช่ไหมเต้นไม่ได้ก็ไม่ต้องเต้นเลย
ต่อยที่หน้าของเจ้าแก้วหรือเอกา
พระองค์เป็นอะไรพระองค์ค่ะ พระองค์เป็นอะไรไหม
เฮ้ย ใครเข้ามาหาเรื่อง
มึงมีอะไรเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เอ้าโทษทีทุบผิดนึกว่าขวด
เพิ่งได้มาแป๊บ จากหลวงพ่อไปแล้วสลุก ผมหาชอบด้วย
ระวังตัวนะพี่
อย่าขุดสันดอน มันด้วยสันดาน
ไอ้ดูแปลงหน้า
ไอ้อันธพาล หลงผิด ใหญ่บ้าระห่ำอำมหิต เรื่องถูกผิด มึงไม่รู้
มึงเป็นใคร ไม่รู้จักข้า มึงถึงกล้า วางกลาม ทั่วจุดยาไม่มีใครกล้ามายามใครขับยุ่งยาม มีอยู่ กูถือเวียด ลูกกำนันวัง ถ้าใครอยากดัง มันต้องดับ ทั่วทั้งเจ้าเจ็ด ไม่มีใครจับ ถ้าหากมึงทราบอย่าสู้
เลี้ยงปลิงเลี้ยงข้า มันหนักประเทศ กูนึก อยากเก็บ มึงด้วยดาบ
บังอาจ
ให้เลือดมึงกลบ แล้วก้มกราบ มึงควรทราบหากสู้ แต่ต้องตัดใจ ไม่ทำจริงปล่อยให้ ไอ้ลิงหลอกเรา
หยุดนะ
เจอมันข้างหน้า มึงนั้นต้องหนาว จะให้คุกเข่า คุดทู สู้พลางหนีพลางเท่านั้นก็พอ ไม่คิด เป็นตอง ศัตรู
ถ้างั้นแล้วก็วันเนี้ยจัดการมัน
และแล้วการต่อสู้เจ้าวงเจ้าเวียก็เกิดขึ้นกับเจ้าแก้วหรือเอกา
พระองค์ท่านสั่งสอนมันบ้าง
สู้พางถอยพางผู้ชมครับเพื่อจะเจอพวกเจ้า
เฮ้ย
ตามมาเลย
แก้ว
เร็ว
เอา
อย่าให้มันหนีรอดไปนะ
เฮ้
ฆ่ามัน ลูกน้องพี่เวีย ฆ่ามันให้หมด
ถอยไว้ เอาเฮ้
เอาไงดี
ไอ้คนไม่ได้การแล้ว ไอ้พลนักเลงหัวไม้แห่งบ้านเจ้าเจ็ดไล่ตามมาติดๆมึงเห็นนู่นไหม
เอาไงอ่ะ ไม่ได้